คนที่จะซื้อรถมือสองนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูเลยนะ ไม่ใช่เรื่องของราคานะทุกคน แต่มันคือเรื่องของคุณภาพรถนะ เพราะว่ารถเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราแค่ปี 2 ปี มันอยู่กับคุณเนี่ย5ปี 10 ปีมันต้องมีนะอ่ะตัวอย่าง Civic FC คันนี้นะทุกคน กว่าที่ผมจะได้มานะครับ ผมต้องให้ทีมรับซื้อผมเนี่ยวิ่งไปซื้อรถกับเจ้าของตัวจริงที่บ้านนะทุกคน เพราะว่ารถเนี่ยผมไม่ได้แบบว่าไปหาสุ่ม4สุ่ม5มานะครับ เราต้องซื้อรถบ้านแท้100%แล้วผมก็ไปซื้อกับเจ้าของโดยตรงด้วย คัดรถทุกจุด พอได้รถมาแล้วทำอะไรต่อ เรื่องของสีเนี่ยรายละเอียดของสีทุกชิ้นเนี่ยนับเป็นชิ้นๆเลยนะ เราต้องดูว่าเฮ้ยรถคันหนึ่งเนี่ยมันเป็นรถมือสองเนอะต้องเข้าใจ มันจะมีร่องรอยของสะเก็ดหินเล็ก ๆ น้อยๆอย่างเงี้ยครับ เราต้องเอามาแล้วก็มาปรับสภาพให้มันใหม่ที่สุด และเกรดสีที่ผมใช้อ่ะก็คือเกรดสีของทางศูนย์เลยนะ ไม่ใช่สีมั่วซั่วตัวเหลงนะทุกคนอ่ะเรื่องของสีจบไปเนี่ยค่าสีเนี่ยประมาณ เตรียมกลมประมาณ 20,000แล้วกัน